สองสาม โอเคครับ เราอยู่กับเกม Alchemy Star ใช่ไหม จริงๆ น่าจะอ่านผิดแน่นอนแหละ <laughs> ไม่เคยมั่นใจอยู่แล้ว เรามาดูว่าแชทตอนนี้ว่ามีใครทักบ้าง อ่า ผมได้ตัวละครมาใหม่ ผมกดกาชามาเมื่อไม่นานมานี้แหละครับ ดวงดีได้ตัวที่แบบไม่ได้ซ้ำอ่ะ อืม ซึ่งก็บอกว่าดีไหมก็ ดีก็ได้นะ ในทางเนื้อเรื่อง เอามาดูตัวแรกก่อน เออ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ แต่ในเวลาของจริงเขาน่าจะทักมาตอนเช้าจริงๆก็แหละ แต่ผมเพิ่งมาอ่านไง เอ่อ แต่ประเด็นคือตอนเนี้ยมันตอนคืนแล้วไง โลกจริงของผมตอนนี้ อรุณสวัสดิ์แล้วกันวันนี้คุณดูสดสดชื่นจัง ก็ไม่เชิงหรอก ฉันทักทายคุณตามมารยาทที่ดีนะ นั่นเหรอ ครั้งที่แล้วมีน้ำยาอะไรสักอย่างให้เราด้วย ใช่นะสิ จะว่าไปคุณก็ไม่คิดว่าโคลซัสของคุณมันสว่างเหรอ ฉันต้องใช้ข้าวของทุกอย่างมาบังหน้าต่างจะได้สร้างบรรยากาศมืดๆขึ้น อ๋อ คุณนอนไม่หลับอย่างนั้นเหรอ ใช่ อุตส่าห์ทำขนาดนี้แล้ว ก็ยังนอนไม่ได้แค่แป๊บเดียว เอ่อ ทำขนาดนั้นแล้วนอนได้แค่แป๊บเดียว เอาล่ะ ฉันต้องขอตัวก่อน ฉันจะลองกลับไปนอน เอ่อ เพิ่มดู ครับครับ <laughs> ต่อไปก็คือแพ็ค ลองกิน หนอนทรายมูลค่า สี่พัน ไมล์เทียมจานนี้ นี่คือ เมนูหนอนทรายที่เลิศที่สุดเชียวนะ กลืน จืดอะ แต่แพงชะมัดยาก สี่พัน ไนเทียมคือแพงแล้วใช่ไหม แปลว่า สี่พัน ไนเทียมก็แพงแล้ว อืม นี่คือเมนูหนอนทรายที่เลิศที่สุดเดี๋ยวหนอนทรายคุ้นๆนะครับ ผมเคยทำมาแล้ว เจอกับเรื่องคน คุณผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ บอกว่าไปหาหนอนทรายเห็นว่ามันมีโปรตีนอะไรสักอย่าง ที่มันบำรุงร่างกายแบบ พวกออกกำลังกายอะไรก็ก็กินกันอะไรเงี้ย เหมือนแบบ เอ่อ ที่เรากินอะไรบำรุงสมองหรืออะไรพวกเนี้ย ที่เป็นนมกินน้ำอะไรที่มันมี คุณสมบัติที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ อ่านแล้วเนี่ย <laughs> คล้ายๆอันนี้เลย ทำอะไรอยู่เนี่ย บางทีคุณควรจะควบคุมความอยากอาหารหน่อยนะ เออ อ้าว มาตอบไปแล้วนี่ โอเค ความเชื่อ กับการทำ ตามใจตัวเองไม่มีปัญหาสำหรับฉันหรอก ความเชื่อกับความทำความตามใจตัวเอง What? คือทั้งความเชื่อและทำการทำตามใจตัวเองเนี่ย ของเธอเนี่ยไม่ไม่มีบกพร่องเลย แพ็คบอกว่าฉันยังเสริมอีกว่าผู้ศรัทธาที่แท้จริงจะสามารถกินเนื้อได้มากเท่าที่ต้องการ โห อ๋อกินเนื้อได้เหรอใช่ใช่เธอเป็นใครนี่ผมยังไม่อ่านไม่ได้อ่านโปรไฟล์เธอมาก่อนเลย ผมควรจะไปอ่านโปรไฟล์เธอก่อน ใช่ไหมแล้วค่อยมาดูเธอดีกว่าปะ เออโอเคเดี๋ยวผมไปอ่าน ลงในไบเบิลโชคเอ่อไบเบิลโชคเลือดของ วิกตอเรียเพื่อให้น่าสนใจยิ่งขึ้น อืม เดี๋ยวเช็ค ผมเช็คดูแล้วนะ อันนี้อ่านว่าไบเบิล ใช่อ่านถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่แน่ใจว่าแต่ยังมีเหลืออยู่นะอยากจะลองหน่อยไหมล่ะ ผู้ศรัทธาที่แท้จริงสามารถกินเนื้อ ก็คือเธอจะให้เนื้อเราเหรอ ลงในไบเบิล ไบเบิลอันโชค เลือดของวิกตอเรีย What วิกตอเรียวิกตอเรียนี่ใครอ่ะ คุณคุณนะเรามีน่าจะมีตัวละครนี้ป่ะ ยังมีเหลืออยู่นะอยากลองหรือไหมน่าจะเป็นเนื้อใช่ไหมอย่ามัวแต่ลังเลมาที่ห้อง สัมมนาธนาการตอนนี้เลย สันทนาการเอ่อห้องที่ เราสร้างกับโดฟอะ หรือห้องอะไรวะจำไม่ได้ละขออ่านโปรไฟล์ของเธอหน่อยแล้วกันครับก่อนจะไป ผมไม่ได้อ่านโปรไฟล์ตัวละครเลยเพราะผมยังไม่ได้จริงจังกับ ที่จะทำเนื้อเรื่องตัวละครอะ แต่มันจริงๆเรามาอ่านข้อมูลก็ได้นะไม่ต้องทำก็ได้ จะปลดล็อกเรื่อยๆแต่ก็ปลดล็อกเยอะนะ โอเค ใครคนภาคดู ชื่อแพ็คฉายาวงล้อแห่งไม้หนามนะครับเธอเป็นธาตุไม้ ก็เพศหญิงส่วนสูงห้า ไม่มีน้ำหนักเหรอธาตุไม้สังกัดที่ True Order True Order รูปแบบการต่อสู้คือวงล้อหวนคืน ฉันงงมากว่าสิ่งที่ดูเหมือนล้อติดขาเข้า อ๋อนี่เหรอไม่เดี๋ยวนะ น้ำที่ดูคล้ายขานั่นไกลไปทั่วโคลซัสเพื่อหาอะไรกันแน่ นี่มันพิลึกกึกกือเกินกว่าว่าจะฉันจะมอง ข้ามจริงๆฉันไม่เข้า ในไม่เข้าใกล้แต่ละจะคอยตามดูห่างๆมันวิ่งหนีเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง แล้วเสียงกรีดร้องของหญิงสาวคนที่หนึ่งก็ดังขึ้นฉันตามไปและพบกับคุณแพ็คที่เพิ่งมาถึงเมื่อเช้า เธอดูไม่ประสบอารมณ์ งุมงำว่าอุตส่าห์มาไกลขนาดนี้แล้วยังสลัดไม่หลุดอีกเหรอเนี่ย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ทุกอย่าง ดูเรียบร้อยดีนะฉันว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วไว้ อันนี้ อันนี้คือตัวเอกเป็นคนพูดเหรอ น่าจะตัวเอกแหละ เพราะว่าคงไม่เรียกชื่อตัวเองเอ้ยคงไม่เรียกชื่อใช่ไม่เรียกชื่อตัวเอง ฉันตามตามไปแล้วพบกับแพ็ค ซึ่งแพ็คก็คือคนนี้ก็แปลว่า ไม่ใช่บทพูดของคนนี้ เพราะว่าเราเนี่ยตามไปแปลว่าเป็นเรื่องราวที่เราจะเจอต่อจากนี้หรือเปล่า มาดู น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ เออแพ็คค่อนข้างจะหัวดื้อนะ ครั้งสุดท้ายที่ขอไป ให้ไปหาที่ห้องสันทนาการนั้นน่ะ ฉันก็ไม่ได้ไป เธอก็เลยอยู่ที่นั่นเป็นสิบวัน โอ้โห แล้วไม่ไปล่ะครับ ฉันควรไปที่ห้องนั่งเล่นให้เร็วที่สุด เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอีก เอ้า เอาไปคนละห้องกันใช่ไหม สรุปยังไงวะเนี่ย ตัวเอกรู้ดีกว่าเรานะครับ เพราะว่าตัวเอกคือเป็นคนที่คุย คุณช้าเหลือแต่เครื่อง ในหนอนทราย เอากิน โอ้โห อะไรเนี่ย เธอเป็นซิสเตอร์หรืออะไรวะเนี่ย ผมต้องกินเจ้านี่จริงเหรอครับเนี่ย อย่าเรียกว่ากินสิ ฉันแค่เอาให้ชิมเฉยๆ นายแยกความแตกต่างไม่ได้เลยไงอะ ครับ ก็ จะกินหรือชิมถ้าเป็นหนอนทรายผมว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก อะไรเนี่ย ผมเป็นผมก็ไม่กินน่ะ แพ็คอยากให้ฉันชิมเครื่องในหนอนทรายราคาแสนแพงอย่างจริงจัง เธอบอกว่ามันอร่อยมากและไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะนะ ด้วยประการฉะนี้ <laughs> ขอเติมนิดนึง ชอบชอบ แต่พอเห็นเนื้อเป็นสีขาวครั้งหนึ่งสีดำครั้งครึ่งหนึ่งแบบนี้ มันก็ทำให้ เอ่อเจริญอาหารไม่ลงเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นเหมือนจิตวิทยาเลยครับ พอเป็นสีดำหรือสีฟ้าหรืออะไรวะเนี่ย มันจะดูเหมือนเป็นพิษเป็นภัยหรือกินแล้วตายเลยอะไรเงี้ย กินแล้วแบบท้องเสียอะไรเงี้ย ผมก็เหมือนกันอะ พอเห็นอะไรเป็นสีดำมันจะดูเป็นเหมือนเชื้อราเนาะ แล้วก็สีขาวด้วย ครับ เป็น <laughs> สมองเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็เป็นแบบ เอทีโอส เหมือนกันเลย ของสีเหลืองแข็งๆตรงด้านบนนี่มันเปลือกไม่ใช่เหรอครับ ต้องแกะออกใช่ไหม เออ ผมทำเสียงไงเดี๋ยวแพ็ค ผมลืมฟังเสียงเธอบ้าเอ้ยลืม <laughs> ควรฟังเสียงเธอมาก่อนจะได้รู้ว่าจะเสียงโทนไหน โอ้ไม่ แล้วจะรู้นิสัยเธอด้วย ผมก็ลืม โอเค โอเค อันนี้ผมผิดเอง ต้องฟังเสียงก่อน โอเค ฟังเสียงก่อน ถ้ามีเหตุการณ์ปุ๊บ ผมต้องไปฟังเสียง ไม่ได้นะ ต้องกินข้าวไปด้วยกันนั่นแหละ โอ้โห เอาจริงดิ ถึงจะคงรสชาติอันชุ่มฉ่ำที่แท้จริงเอาไว้ได้ อ่า เป็นผมก็ไม่กล้ากินอ่ะ ฉันซื้อเจ้านี่มาจากพ่อค้าของเลดิเซลเห็นอีกแล้วเหรอ เกี่ยวกับเวนิเซลเลยนะ ไอ้ของกินแปลกๆนี่มันเกี่ยวกับเวนิเซลเลยนะทุกทีเหรอ เออ มันก็ make sense อยู่นะ เพราะว่าพวกเขาก็กินอะไรแปลกๆจริงๆนั่นแหละครับ ตามเนื้อเรื่องหลักเลย เขาบอกว่าวิธีกินหนอนทรายที่ถูกต้องคือต้องกินพร้อมเปลือก ไม่งั้นจะเสียรสสัมผัสไปเยอะเลยล่ะ อ่า ผมขอพูดแทรกหน่อยแล้วกัน มี มี มีเหมือนกันนะ ผมเคยอ่านหนังสือเรื่องการกินอาหารเหมือนกันนะ เกี่ยวกับให้สุขภาพดีอะ คือเขาบอกว่าสรรพคุณมันอยู่ที่ที่เกี่ยวกับปลานะ อันนี้ไม่ ไม่เกี่ยวกับหอยหรอก ที่บอกว่ากินหนังของปลา ก็จะมี อืม อะไรดีๆในนั้นมากกว่า เออ อะไรเงี้ย แทนที่จะเอาหนังออกกินแบบทั้งตัวทั้ง ทั้งเนื้อแล้วก็หนังไปเลยจะ อืม เขาเรียกว่าอะไรจะมีเคมีอะไรสักอย่างไม่รู้แหละที่เป็นสรรพคุณของมันอยู่ในนั้นน่ะซึ่งจะมีประโยชน์มากต่อร่างกายเราผมไม่รู้มันเรียกชื่ออะไรเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ อืมแต่ไม่กล้ากินเนาะดูเนาะเราผมก็ไม่กล้ากินใครใครเคยกินหนังปลาอะไรพวกนี้ไหม <laughs> ผมนี่แกะออกตลอดเออ คนเขียนนี่คือเป็นนักทำอาหารหรืออะไรเนี่ยนักทุกนัก คนเขียนคือผมเก่งเกินเก่งเกินไปละคำพูดแบบนี้น่าจะออกมาจากปากของโจมู แพ็คคงโดนหลอกแล้วล่ะ โจมูแพ็คชื่อเธอ ไม่ เอ้าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มันคนละประโยคครับผมก็จะผิด คำตอบนี้ออกมาจากปากโจมูก็คือคนเวแนนปะ หมายถึงใคร แพ็คคงโดนหลอกกันละแล้วก็ก็บอกว่าแพ็คอาจจะเธออาจจะโดนหลอกหรือโดนหลอกแล้ว เราเธอบอกว่าเอาเอาชิ้นใหญ่ๆเลยนะเอาไม่สนด้วยไม่เอาแล้วพอเถอะได้โปรด อ่ะกินก็ได้มามา เอาละในเมื่อแพ็คซื้อมาให้ก็นะ ฉันโดนป้อนหนอนทรายคำโตเข้าปาก ฉันโดนป้อนเฮ้ยตัวเอกโดนป้อนเอ้ย เอ้ย โดนป้อน เธอน่าจะเอามาแบบถือแล้วเราก็กินตรงนั้นเลยนะ เปลือกที่มันแข็งสุดๆขอโทษนะเอทิโอสคือ เราต้องกินคือตามตามใจเธอหน่อย เออผมสงสารเอทิโอส <laughs> เออมันแข็งสุดๆเลยเออฟันจะหักไหมเนี่ย โอ้สงสารเขาเลยครับไม่เป็นไรมั้ง ก็เธอเธอเคยกินมาก่อนแล้วใช่ไหม ก็น่าจะกินได้มั้งแล้วเนื้อเละๆน่าขยะแขยงนี่มันอะไรกัน พระเจ้าช่วยรสชาติประหลาดนี่อยากจะอ้วกโอ้ยว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ อย่าอธิบายเอทิโอสห้ามห้ามห้ามความ ความทรงจำแสนเศร้าเจ็บปวดแล้วก็น่าอับอายในชีวิตของฉันย้อนกลับมาปรากฏต่อหน้า ไม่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 มันเลวร้ายซะจนอยากจะเป็นลมเลยอะ เป็นลมตั้งแต่ได้มันกลิ่นมันเป็นยังไงผมว่ากลิ่น เอทิโอสเอทิโอส ฉันฉันยังไม่ตาย เฮ้ยนายนี่แอนายนี่อ่อนแอชะมัดเลยเอทิโอสแค่เครื่องในหนอนทรายก็คำเดียวเองนะ โอ้โหคนเพิ่งออกมาจากบ้าน เมื่อใหม่ๆเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนเองน่าปวดหัวจริงๆเลยนั่นน่ะ โอ้โห เอางี้ไหมเอทิโอสนายมานั่งดูฉันกินสิแล้วฉันจะอธิบายรสชาติให้ฟังอ๋อ หา รู้ไหมว่านอกจากหนอนทรายแล้วเนี่ยฉันยังเตรียมอาหารอย่างอื่นมาอีกเพียบ ไม่นะ อย่างเช่นเนื้อฉลาม หมักจานนี้ อืม เฮ้ยสวยอยู่นะ แพ็คบอกว่านี่เป็นเมนูพิเศษจากนอร์ทแลนด์ที่ หมักมานานกว่าสิบเดือนเชียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนานเกินไปเปล่า หมักมานานสิบเดือนมันปูดตั้งแต่เดือนแรกแล้วข้าไม่แช่ในช่องฟิตอะ เนื้อจะต้องเน่าอย่างสมบูรณ์เพื่อให้อ๋อนี่ไงเดี๋ยวเนื้อเน่า what เพื่อที่จะได้ขจัดสารพิษในเนื้อฉลามออกไปอ๋อใช่เหรออันนี้จริงวะเนี่ย มีใครรู้มีความรู้เรื่องนี้บ้างเนี่ย ของแบบนี้มันกินได้จริงๆ <laughs> เออนั่นสิ เออ กลืนเสียงดัง แน่นอนแถมยังมีกลิ่นเอ่อเหม็นฉุนในทุกๆคำด้วยนะ โอ้โหรสนิยมไหนครับ แต่มันก็ทำให้เวียนหัวนิดหน่อยโอ้โห เออเอาแล้วอีกอย่างมันไม่สุกไม่ใช่เหรอกินแบบดิบๆไม่ดีนะ อ่ะอ่ะไอไอผมทำเสียงไอไง <coughs> อ่ะติดคอนิดหน่อยฮะก็มันมีก้างวะเนี่ย จานต่อไปก็คือแทนแทนใช่จานปะนั่นอะไม่น่าใช่มั้ง เถาไม้จากหินแห่งการล่า เถาไม้เถา หินแห่งการล่าเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอาวุธของคุณไม่ใช่เหรอแล้วจะไปกินมันทำไมล่ะเนี่ย <laughs> เอาจริงเดี๋ยวเธอกินเหรอ <laughs> ผมเจอคุณกินจุบหนึ่ง อี เอ อันนี้เลยนะ มัน อ๋อ อาวุธที่เธอใช้นะอันนี้เธอใช้อาวุธดีเลยเอาถามจริง ไม่ต้องห่วงหน้าเจ้าพวกนี้มันทนมากเลยอะไม่ว่าจะเสียหายแค่ไหนมันก็จะงอกกลับมาใหม่อ๋อไม่เป็นไม้ครับไปเป็นไม้แล้วงอกกลับมาใหม่ได้ด้วย <laughs> เวทมนต์มะเนี่ย เมจิก ในช่วงเวลาที่ลำบากมันก็ใช้แก้หิวได้ดีมากเลยล่ะ อ๋อเหรอ มันเป็นสมุนไพรสมุนไพรก็ได้เนี่ยเป็นสมุนไพรส่วนเรื่องรสชาติก็เอออย่างน้อยมันก็อร่อยกว่า กิ่งไม้แล้วนะ โห ถ้าใช้ฟันฉีกมันเบาๆที่จริงมันก็นุ่มพอตัวแล้ว แต่ถ้าพยายามกัดคำใหญ่ๆมันก็แข็งๆพอๆกับหินแห่งการล่าเลย อะไรคือหินแห่งการล่าไม่แปลกเลยที่มันเป็นอาวุธของแพ็คทั้งคู่ก็ดูเหมาะกันมาก ใช่ใช่ใช่ แปลกแค่ทำไม ฉันถึงต้องมานั่งดูคนอื่นกินข้าวด้วยแถมยังเป็นของพิลึกแบบนั้นอีก อืม ที่แย่กว่านั้นก็คือดูไปเรื่อยๆมันก็ชักจะน่ากินขึ้นมาแล้ว <laughs> เอาเลยเอเทอุสสักหนึ่งไหมเราอะสมุนไพรไงสมุนไพรร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นไง เออมันเป็นไม้น่าจะมีคุณสมบัติที่แบบดีไงมั้งนะ <laughs> ต่อไปเป็นจานเด็ดเลยล่ะเศษหินจากลูโมโฮลิสเศษหินน่าดีแล้วก็ดินจากลูอิโลมุริโอ้โหมาจากทุกทิศทุกทาง อิลูมินากับลูโมโฮลิสครับผมซึ่งผมก็ถึงเรื่องแค่นั้นน่ะตอนนี้ยังไม่ได้ไปนอร์ทแลนด์เลย เดี๋ยวก่อนนะหินกับดินจริงๆเหรอเนี่ย ไหนดูสิมีไหมมีภาพไหม ใช่แล้วล่ะมันเป็นเมนูเด็ดขึ้นชื่อเลยนะเศษหินของลูโมโฮลิสน่าจะเอามาจากอุกกาบาตที่ตกมาจากฟ้า What ส่วนดินของอิลูมินาก็สกัดมาจากใต้ดินลึกห้าสิบเมตร ไม่ไม่สกัดมาได้ไง ผมว่าคุณสนใจผิดประเด็นนะมั่ง เขาเอาหินมาศึกษา อันนี้เอามากิน what เดี๋ยวเดี๋ยวกินได้ไงนี่ไม่เสียสุขภาพได้ไงเนี่ย Don't make sense คนเรากินหินกินดินทำไมตั้งแต่แรกแล้วครับ ของพวกนั้นมันไม่ใช่อาหารสักหน่อย <laughs> ตัวเอกตะโกนบอกว่าไม่ใช่อาหารครับ นายนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนะสินะเอทิโอส ฉันไม่ได้กินเพื่อเอาตัวรอด ของพวกนี้เอาช่วยย่อยต่างหาก ฮะ บ้าไปแล้ว มันย่อยได้ด้วยเหรอ หยิบหินขึ้นมา แล้วเธอหยิบหินขึ้นมาครับผม อย่านะ คือจะป้อนเราใช่ไหม กรบกรบกรบอ๋อ กินกิน เธอกินเอง เธอเคี้ยวมันจนแหลกได้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรให้วิจารณ์เท่าไหร่ นอกจาก เออค่อนข้างเค็มแล้วก็เย็นชืดเลย แถมทรายยังทำให้ฉันเจ็บคอด้วย โอ้โห ไม่น่าจะเป็นแค่เจ็บคอแล้วมั้ง ของพวกนี้มันอร่อยสำหรับคุณจริงๆเหรอเนี่ย ไม่เชิงหรอก ก็ไม่ค่อยอร่อยหรอก แต่ฉันก็จำเป็นต้องกิน งำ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  อร่อยวะนั่นน่ะ ทำไมล่ะคุณแพ็ค ผมพาคุณไปเลี้ยงอาหารที่คนปกติเขากินกันก็ได้นะ อย่างเช่นสเต็กมื้อเย็นกับของหวานแล้วก็กาแฟหรืออย่างอื่นก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องกินของพวกนี้เลย อืม ที่จริงมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอก ฉันแค่กินเพราะว่าอยากกินน่ะ โอ้โห เธอเป็นคนหัวล้านจริงๆอะ ถึงอย่างนั้นมันก็ควรจะต้องมีเหตุผลนะครับ ยิ่งเป็นของกินแปลกๆแบบนี้แล้วด้วย มีใครมาเนี่ย แน่นอนว่ามันมีเหตุผลอยู่แล้ว ใครอะเฟ้าเหรอ ตอนแรกฉันก็ทำเป็นไปเพราะว่าต้องเอาชีวิตรอด เหมือนกับเสื้อผ้าที่ทำให้ฉันอบอุ่น เหมือนกับอาหารที่ทำให้ฉันอิ่มท้องไปวันๆ ใครอะ ฉันก็เลยกิน เหมือนกับว่าชีวิตของฉันขาดมันไม่ได้ คุณฟาส เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าผมอ่านถูกไหม อ๋อผมอ่านผิด ผม ผมลืมสังเกตมีสระเอด้วยครับ ผมขอโทษ ก็ว่าอยู่ทำไมชื่ออ่านแปลกๆ อ่านถูกแล้วครับ ฟาวถูกแล้ว ฟาวครับผม คุณฟาว แต่พอเวลาผ่านไปฉันก็รู้ตัวว่าอาหารพวกนี้มันวิเศษแค่ไหน เอ้า ตอนแรกกินเพื่อเอาชีวิตรอด กินเพื่ออิ่มเอม แต่ว่าบอกว่า เอ่อ อาหารพวกนี้วิเศษ ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ ของพวกนี้ทำให้ใครบางคนมีความสุข และเหมือนกับแบ่งปันกับคนอื่น ความสุขนั้นก็ถูกส่งต่อให้คนอื่นเช่นกัน ถ้าฉันแบ่งให้เอทิโอสสักหน่อย ฉันก็มั่นใจว่าเขาจะต้องมีความสุขแน่ๆ สำหรับคนแบบแพ็ค ฉันมั่นใจว่านี่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดที่เธอคิดได้แล้ว เป็นเพื่อนกับแพ็คเหรอ แสดงว่าของพวกนี้ก็เป็นของขวัญที่ให้ผมงั้นเหรอ อันนี้เพิ่งกินเสร็จหรือเปล่าเฮือกนี่คือแบบเพิ่งกินเสร็จเพิ่งกลืนหรือเปล่าหรือว่าตกใจป่ะ พูดได้ยังไงกันพูดได้ยังไงนะ นายแอบฟังฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ก็คือดุคนนี้นะ ฉันบอกอีกครั้งที่อีกคนแล้วว่าอย่ากระซิบความลับให้กระเป๋าของตัวเองฟัง ฉันได้ยินทุกคำพูดนั่นแหละ เขาเกี่ยวอะไรกันครับเนี่ยสองคนนี้ก็ช่างมันสิ อะไรเนี่ย สำหรับคนแบบแพ็คแล้วฉันมั่นใจว่านี่เป็นคำตอบที่ที่สุด ถ้าฉันแบ่งให้เอทิโอสักหน่อยฉันก็มั่นใจว่าเขาจะมีความสุข เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ คุณสังเกตไหมว่ามันมีตัวขีดๆตรงนี้ ปกติ ถ้าเป็นคำพูดของเราเองจะไม่มีก็ว่าอยู่ว่าแปลกๆแปลว่าอันนี้คือคำพูดของแพ็คเหรอ <laughs> จริงดิก็ว่าอยู่ทำไมมันมีตัวนี้วะ ใช่ไหมต้องใช่แหละ นี่เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยครับผมก็ว่าว่าเอ้ยทำไมแปลกๆ ตอนแรกฉันก็นำก็ทำไปเพราะว่าต้องเอาชีวิตเอ้าแล้วเขาไปพูดกันตอนไหนเนี่ย เขามี เธอเป็นหัวหัวร้านจริงๆคืออย่างนั้นมันก็ควรจะต้องมีเหตุผลยิ่งเป็นของกินแปลกๆแบบนี้ด้วยเราว่าต้องมีเหตุผลอยู่แล้วล่ะแล้วเขาก็พูดแบบ ถ้าเป็นภาคอะผมว่าเปลี่ยนน้ำเสียงป่ะ <laughs> เขาอาจจะเปลี่ยนน้ำเสียงป่ะอันนี้คือรายละเอียดเล็กๆเลยนะครับเนี่ยคือเขายัง ยังไม่พลาดอะไม่พลาดใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยก็คือเป็นคำพูดของอันนี้แน่เลย ฉันแบ่งให้ เอ ที โอ สักหน่อยฉันก็มั่นใจว่าเขาต้องมีความสุข <laughs> แสดงว่าของพวกนี้เป็นของขวัญให้ผม ก็คือ ก็คือบทพูดเนี้ยเป็นแพ็คเป็นคนพูดใช่ไหม ผมผมพูดถูกใช่ไหม เธอก็เลยตกใจพูดได้ไงเนี่ยแล้วก็บอกว่าแอบฟัง พอบอกว่าฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วอย่ากระซิบความลับให้กระเป๋าของตัวเองฟัง อ๋อเธอกระซิบคำนี้เหรอฉันได้ยินคำพูดทุกคำพูดนั่นแหละแสดงว่าทั้งหมดนี้คุณทำเพื่อผมกันเหรอถ้างั้นคุณก็เล่าให้ความลับกระเป๋าฟังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรอครับเอ่ออันแรกดีกว่าปะผมไม่รู้เหมือนกันนะแสดงว่าทั้งหมดนี้คุณทำเพื่อผม เปล่าเปล่าสักหน่อยกลายเป็นซึนเดเรซะงั้นนะครับเคยฉีกเวอร์ชันไหนเนี่ย โหผมรู้แล้วแสดงว่าคุณไม่ชอบหน้าผมเลยสินะคุณแพ็ค อะทำไมเป็นงั้นนะไม่ชอบหน้าตัวเอกเหรอ เอ้าหมายความว่าไง นี่ เฮ้ยนายเกิดทำให้ฉันพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดแล้วนะ นายนี่มันเกินเยียวยาจริงๆเอทิโอสเหมือนได้ยินคำพูดที่มาจากเกมอื่น เอาเถอะอย่าโดนนิสัยของเธอหลอกเอาล่ะที่จริงแล้วยังมีของอีกอย่างที่เธอไม่มีวันกินเด็ดขาด ไม่จริงสักหน่อยก็แค่ หรือว่าเป็นเค้กวะผมเดานะเฮ้ยให้ตายสิมันก็จริงนั่นแหละมีของอย่างหนึ่งที่ฉันกินไม่ได้เลยไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม เรียกว่าเป็นเอ่อบทที่ขาดหายไปเพียงบทเดียวในการผจญภัยไล่ล่าอาหารตลอดชีวิตของฉันเลยนะ จินตนาการไม่ออกเลยฮะว่ามันคืออะไรในเมื่อหินกับดินคุณก็ยังกินได้ แครอทยังไงล่ะหัวแครอทอะธรรมดานี่แหละฮะ what หัวแครอท <laughs> อะไรนะ หา ผมแบบโอ้ยไม่อะไรเนี่ย หัวแครอทตัวเนี้ยนะแต่บางทีแค่ลองคิดดูเฉยๆนะนะบางทีวันนี้ฉันอาจจะเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเองสำเร็จก็ได้ งำ คุณแพ็คไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยคุณยืนไหวไหมเนี่ย ไปละหนึ่งคน โอ้แม้แต่เจ้ากระเป๋าก็สนใจเหมือนกันงั้นเหรอ เอ้ยกระเป๋า ยื่นมือออกมาและดึง แครอทเข้าไปในกระเป๋าโอ้โห มันคายแครอทออกมาทันที <laughs> ดูเหมือนปีศาจแต่กินแครอทไม่ได้เนี่ยนะ กระเป๋าไม่เปิดออกมาอีกเลย <laughs> ยังไงแครอทก็ยังเป็นอาหารที่น่ากลัวที่สุดในโลกอยู่ดีใช่เหรอ หูเลยเนี่ย หูหน้าตา รสชาติที่เลวร้ายเนื้อสัมผัสที่น่าขนลุกเหมือนติดอยู่ในฝันร้ายที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสเลย ฉันว่าฉันเองคงยัง นายอยากชิมดูไหมล่ะเอทิโอส ไม่สินี่มันไม่ถูกต้องควรมีแค่ฉันเพียงคนเดียวที่ต้องทรมานกับฝันร้ายนี้ ขนาดเอ่อวิสปี้ป่ะ เองก็ยังรับมือแครอทไม่ไหวเลยวิสตี้ส่วนเอทิโอสน่ะแค่หนอนทรายตัวนิดเดียวก็ไม่ไหวแล้วเขาไม่น่าจะทำได้หรอก <laughs> พูดอย่างนี้เหมือนตัวเองจะทำได้ ส่งแครอทให้เราเหรอ ก็แค่แครอทธรรมดาไม่ใช่เหรอนั่นสิเป็นผมผมก็กินได้นะ อืมกัดหนึ่งคำ อ๋ออืมอร่อยก็ก็มีรสชาติแบบหวานนิดๆนะแล้วเดี๋ยวนะนี่มันอร่อยเลยนี่นะอร่อย ตาเบิกกว้าง <laughs> ไม่นึกเลยว่า เอทิโอสจะรับมือกับอาหารที่เลวร้ายที่สุดของมนุษยชาติได้ ฮาวฉันขอเคารพ เอ่อ ฉันขอเคารพนายด้วยใจจริงนายทำได้ดีเกินความคาดหมายของฉันโดยสิ้นเชิงเลยทำไมคำมากลับกันแต่คำละ <laughs> ปรมาจารย์ไหมล่ะนี่แหละครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันถึงขอแต่งตั้งให้นายเป็นราชาแห่งอาหารไม่สิต้องเป็นจักรพรรดิแห่งทุกสิ่งที่กินได้ อ๋อคำว่าจักรพรรดิมันดูยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่านี่นะครับพระเจ้าก็เคยใช้เหมือนกันใช้คำว่าเอ่อ พระเจ้าจักรพรรดิแบบพระเจ้าจักรพรรดิที่ครองสี่ทวีปเลยครับเออโคตรโหดอะ โหดกว่าราชากว่ากษัตริย์คือแบบปกครองใหญ่โคตร ไม่สิพูดเป็นเล่นนะก็แค่แครอทเท่านั้นเองเออนั่นสิ <laughs> อย่างที่คิดไว้เลย มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะรักษาสีหน้าสงบนิ่งเอาไว้ได้ แม้แต่จะต้องเผชิญเข้ากับสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างสมบูรณ์แบบ โอ้โห เป็นการพูดที่ไม่เว้นอะไรเลยครับ อันนี้ผมว่าต้องเป็น เป็นแบบ เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นการแบบบ่งบอกว่าเธอแบบ <laughs> เออ ชมเชยเราจริงๆอ่ะสรรเสริญเรา แต่เหมือนว่ายังมีสิ่งที่ฉันต้องเรียนรู้อีกมาก ทั้งนั้นนะครับ ฉันเคยรู้มาเหมือนกันนะว่าคนบางคนเกิดมาพร้อมกับอาหารเกลียดแครอท แต่สาเหตุก็ยังเป็นปริศนาอยู่ หรอ ยังไงก็เถอะสิ่งเดียวที่แพ็คจะเก็บไปคิดจากเรื่องนี้ก็คือ ความสามารถในการกินแครอทของนายทำให้นายเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ <laughs> พี่ไม่ต้องสรุปให้ผมก็ได้ปะ เพราะฉะนั้นเอทิโอสที่รักเป็นสาเหตุที่นายจะต้องรับฉายาใหม่ด้วยความยินดี <laughs> โอ้โหพี่เพราะยังไงซะ ฉันก็คิดว่านายไม่มีทางเปลี่ยนความคิดที่ดื้อรั้นของแพ็คในเรื่องนี้ได้แน่ๆ โห เธอก็ยังคิดว่าเราเราเป็นอย่างนั้นเหรอ แต่จักรพรรดิแห่งทุกสิ่งที่กินได้ มันก็ยังไม่เท่พอด้วยซ้ำนะนะ โอ้โห มันก็สูงพอแล้วนะ จักรพรรดินี่คือสูงสุดแล้วนะ นั่นสินะ เทพเหรอ เป็นเทพเหรอ โอ้โอ้มีอันนี้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งมันไม่มีนะแต่ก่อนนี้มีแล้ว
お兄ちゃんも最近忙しそうだし、
ช่วงนี้พี่ชายยุ่งมากตลอดเลย เพราะว่าพวกเธอทั้งคู่จะพักผ่อนเพียงพอ
早めに休んでほしいな。あ、お兄ちゃんも最近忙しそうだし、早めに休んでほしいな。
ขอบคุณที่ช่วยมาโดยตลอดนะ
あ、あなたもね。これくれるの？わあ、大好きなんだ。
ฉันหัวดื้อมากเลย
私はあんたが思う以上に頑固なの。いつか私を見たら
นี่ไงเสียงเธอ <laughs> เสียงไม่เหมือนที่ผมพากเลย
逃げたくなるわよ。
<laughs> เธอเป็นคนที่แบบหัวดื้อจริงๆอะเสียง เอาไป ขอบคุณ
もし私が嬉しいっていう顔をしたら、
เฮ้ยทำไมเธอผมนึกว่าเสียงเธอจะใหญ่ๆซะอีก
それって。
เออ เสียงแบบใหญ่ๆ เป็นแบบเป็นแม่อะไรพวกเนี้ยมากกว่าแต่ไม่ใช่เหรอ